และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพ ผมนายกุลเครือวีระนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดนะครับ เรื่องขอแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลนครแม่สอด เรียนท่านประธานสภาเทศบาลนครแม่สอด สิ่งที่ส่งมาด้วยคำแถลงนโยบาย ข้าพเจ้านายกุลเครือวีระตำแหน่ง นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดขอแถลงนโยบาย ในการบริหารงานเทศบาลนครแม่สอด เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา สี่สิบแปด ทศ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงวงเล็บฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายละเอียดคำแถลงนโยบาย ตามสิ่งที่ส่งมาด้วย ขอได้โปรดบรรจุในวาระ การประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดต่อไป ขอแสดงความนับถือนายกุลเครือวิระนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด คำแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลนครแม่สอดของนายกุลเครือวีระ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เรียนท่านประธานสภาเทศบาลและท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดทุกท่าน จากการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด และสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนได้มอบความไว้วางใจ เลือกกับผมให้มาปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งนายกเทศมนตรี ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งวงเล็บกกตได้รับรองผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากผลคะแนนเลือกตั้งที่ได้รับครั้งนี้ ทำให้กับผมได้ตระหนักดีถึงการคาดหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน และภารกิจที่จะต้องพัฒนาในทุกๆด้าน ให้ครอบคลุมปัญหาความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ด้วยเทศบาลนครแม่สอดเป็นพื้นที่ชายแดนมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการค้าขายชายแดนกับประเทศเมียนมาหรือพม่าจึงทำให้พื้นที่ในเขตเทศบาลนครแม่สอดเป็นแหล่งค้าขายที่สำคัญ และเป็นสังคมเมืองที่มีประชากรหนาแน่นรวมทั้งประชากรแฝงที่มาอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอดจำนวนมาก ส่งผลกระทบทั้งด้านบวกและด้านลบไปพร้อมๆกันเช่นปัญหาสังคมโครงสร้างพื้นฐานความเป็นอยู่ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะมูลฝอยน้ำท่วมน้ำขังปัญหามลพิษทางอากาศกลิ่นเสียงและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนต่อเนื่อง และให้เกิดเป็นรูปธรรมตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สี่สิบแปด ทศ ก่อนนายกเทศมนตรีเข้ารับหน้าที่ ให้ประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดเรียกประชุม สภาเทศบาลเพื่อให้นายกเทศมนตรีนครแม่สอดแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาล โดยไม่มีการลงมติทั้งนี้ภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่ ประกาศผลเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ดังนั้น กับผมจึงกำหนดนโยบายในการบริหารเทศบาลนครแม่สอดโดยยึดหลักการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ ท่านประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ครับ กับผมขอใช้เวลาอันสำคัญในโอกาสนี้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดให้ได้รับทราบถึงความมุ่งมั่น และการตั้งใจของกับผมพร้อมทีมงานผู้บริหาร ที่ประสงค์จะให้นโยบายในแต่ละก้าวได้รับการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างสำฤทธิ์ผลทัดเทียมทั่วถึงทันที ตามเจตนารมณ์สัญญาประชาคมที่ไว้กับประชาชน ท่านประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดและท่านสมาชิกสภาเทศบาลผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สี่ปีนับต่อจากนี้ไปในการบริหาร ราชการเทศบาลนครแม่สอดกับผมขออาสา ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดภายใต้วิสัยทัศน์ หลักธรรมาภิบาลสู่นครอัจฉริยะอนุรักษ์วัฒนธรรมใส่ใจสิ่งแวดล้อมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับผมจึงขอแถลงนโยบายซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม วงเล็บพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สอดคล้องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดตากกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดตากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และยุทธยา ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดแบ่งเป็น แปด ก้าวดังต่อไปนี้ ก้าวที่หนึ่งโครงสร้างพื้นฐานและการวางผังเมือง หนึ่ง กำหนดโซนพื้นที่วางผังเมืองนครแม่สอดเพื่อให้มีหรือ ทำให้ดียิ่งขึ้นตามสุขลักษณะโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายสวยงามเป็นระเบียบ การใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินความปลอดภัยและสวัสดิภาพของประชาชน ข้อที่สอง ปรับปรุงถนนลูกรังให้เป็นถนนคอนกรีตรวมทั้งไฟส่องสว่างเพื่ออำนวยความสะดวกของการสัญจรของประชาชน สาม ติดต่อประสานงานทางเชื่อมกับทางหลวงทางหลวงชนบทและถนนชลประทานเพื่อร้อยรอยต่อเพื่อลดอุบัติเหตุในการใช้ถนนร่วมกัน สี่ จัดวางระบบ รางระบายน้ำควบคุมให้ได้มาตรฐานผ่านน้ำออกนอกเมืองแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวร ก้าวที่สองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยกระดับคลินิกชุมชนอบอุ่นให้เป็นด่านแรกครบวงจร เพื่อสร้างความประทับใจผู้ป่วยเข้าตรวจรักษาโดยจัดอบรม เพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่อประหยัดเวลาในการเข้าถึงบริการระบบบริการสาธารณสุขปฐมภูมิ สอง สร้างและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เทศบาลนครแม่สอดเช่น ปรับปรุงสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเพิ่มพื้นที่สีเขียวขนาดเล็กกระจายในแต่ละชุมชนเพื่อให้ประชาชนมีสถานที่พักผ่อนและออกกำลังกาย สาม จัดระเบียบตลาดสดและย่านการค้าดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยภายในตลาดให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ สี่ จัดทำโครงการชุมชนปลอดถังขยะโดยให้ประชาชนตระหนักถึงความคัดแยกขยะก่อนนำออกมาให้เทศบาลนำไปกำจัดและกำหนดนัดเวลาการจัดเก็บตามเส้นทางในแต่ละชุมชน ห้า จัดตั้งธนาคารอุปกรณ์ทางการแพทย์มือสองให้ยืมอุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยที่บ้านเช่นเครื่องปั๊มออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจ รถเข็นเตียงคนไข้เครื่องดูดเสมหะเป็นต้น เก้าที่สาม เมืองที่มีความปลอดภัย สร้างทีมแม่สอดปลอดภัยแม่สอดซิปทีมมีวัตถุประสงค์เพื่อตั้งศูนย์ประสานงาน เพื่อออกลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืนดูแลความปลอดภัยของ นครแม่สอดโดยแบ่งเป็นกะเวลามีรถตรวจการมีศูนย์ประสานงาน มีวิทยุสื่อสารอุปกรณ์อื่นๆเมื่อเผชิญเหตุให้แจ้งไปยังศูนย์ประสานงานเพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไป สอง รณรงค์ให้เคารพกฎจราจรมารยาทในการขับขี่สร้างความตระหนักให้รู้กฎจราจรแก่พลเมือง โดยประชาสัมพันธ์เป็นภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ เก้าที่สี่เศรษฐกิจพิเศษ และการท่องเที่ยว หนึ่ง ส่งเสริมการค้าการลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ สอง จัดงานแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติ จัดทำการจัดงานแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สาม ตั้งศูนย์บริการการท่องเที่ยวครบวงจร อาศัยเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการ โดยการร่วมมือกับเอกชนให้นครแม่สอดเป็นเจ้าของสถานที่รวบรวมข้อมูลบริการแบบครบวงจร ลงในฐานข้อมูลกลางแม่สอด เก้าที่ห้า ศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมอนุรักษ์ศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นส่งเสริมศาสนพิธีทุกศาสนาพิธีประเพณีวัฒนธรรมประจำปี และจัดตั้งศาลาธรรมสังเวชในสถานเทศบาลทุกแห่ง เก้าที่หกนครแห่งการศึกษาและการกีฬา หนึ่ง ยกระดับมาตรฐานการศึกษาและการกีฬาส่งเสริมผลักดันโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ให้ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการกีฬา สอง การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับประเทศ สาม จัดตั้งศูนย์ติวเตอร์เพื่อนักเรียนและศูนย์กวดขันวิชาระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลาย เพื่อเข้าศึกษาเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นตามลำดับ จัดตั้งศูนย์สอนภาษาอังกฤษ ภาษาจีนภาษาพม่าภาษาอาหรับเป็นต้น สี่ นำเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการศึกษา เอ ไอ มาใช้ในระบบจัดการศึกษา เก้าที่เจ็ด การมีส่วนร่วมของของชุมชน จัดตั้งศูนย์กลางการทำงานร่วมกัน Co-working Space มี Wi-Fi และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอง ส่งเสริมยอมรับความแตกต่างและเท่าเทียม ร่วมมือกับชุมชน เช่น จัดกิจกรรมในแนวทางหลากหลายทางเพศและเพศสภาพ สาม จัดตั้งศูนย์บริการผู้สูงวัยนครแม่สอด เพื่อดูแลด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และโภชนาการโดยจัดหารถรับส่งผู้สูงอายุเข้ารับการบริการต่อไป เก้าที่แปด นครอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้ บริหารภาครัฐ อัจฉริยะ Smart Governance จัดตั้งศูนย์ระบบข้อมูลของนครแม่สอด นครแม่สอด Data Center เพื่อรวบรวมข้อมูลในเขตเทศบาลนครแม่สอด และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น ประชากร ภูมิประเทศ ครัวเรือน สาธารณูปโภค สิ่งแวดล้อม การจราจร สุขภาพเป็นต้น สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ ประมวลผล และแสดงผลแบบเรียลไทม์ เพื่อให้บริหารจัดการข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายที่ผมได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลนครแม่สอดแห่งนี้ จะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากท่านประธาน ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ท่านประธานชุมชน สมาชิก อสม หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน และภาคประชาชน ตลอดจนข้าราชการและบุคลากรทุกท่าน ในฐานะผู้ปฏิบัติงานในการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติ กับผมขอขอบพระคุณท่านประธาน ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับฟังคำแถลงนโยบายการบริหารราชการเทศบาลนครแม่สอดในวันนี้ กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือ ร่วมใจไว้วางใจจากทุกท่านในการสนับสนุนบริหารงานของกระผม และทีมงานตลอดเวลาทำงานของกระผม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดต่อไป ขอขอบคุณครับ นายกุลเครือวิระ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด
ครับขอขอบคุณ ท่านกุลเควิระนายกขอบคุณ ท่านกุลเควิระนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนะครับขณะนี้การแถลงนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอดก็ได้เสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อยนะครับ สมาชิกท่านใดที่มีความประสงค์จะอภิปรายขอเรียนเชิญครับ